วันนี้เรามาเปิด seed pack common กัน
ท้องฉันแบบหลุมดำมากเลยอ่ะ มีกระสอบดีด้วยอ่ะตรงเนี้ย
common common seed pack
อ่ะเผื่อใครอยากได้พี่เอาออกก่อน
มันเป็น
ไปกลับฐานค่ะ
มันน่าจะเป็นแบบ
หิวข้าวอีกแล้วหนึ่ง
common ก็ โอ้โหเกลือกากไม่ต้องแลกก็ได้นะทุกคน
หิวข้าวอีกแล้วจ้ะ
อ่าแลกเป็นอันไหนก็ได้นะ
หิวอะไรบ่อยขนาดนี้
จริงเราไม่ได้สนใจหรอกทุกคน seed pack อะ
กระเพาะหรือหลุมดำ
เพราะมีแต่กาก
มา
โอ้ยทำไมได้แต่แครอทอยากได้สตรอเบอรี่
เล่นด้วย เอามา
อ่ามีแครอทอีกแล้ว มีแต่เกลือแล้วเนี่ยบลูเบอรี่ก็ได้
ทีม ทีมแบก
มา นี่บลูเบอรี่
เคร
โอเคไม่ต้องเอาแล้วก็ได้นะทุกคน สตรอเบอรี่
จึง
ถั่วขาวได้ไหม แครอทนะ
ทีมเอเลี่ยน
ออกไป
<laughs> มีแต่คนเล่นเอเลี่ยน
มาปลูกแครอทกันทุกคน
อ้า
เป็นไร
อืม
เป็นไร
เดี๋ยวเราเดี๋ยวมันโตเอง
ออกมาอ้าม
อืมแล้วต้นพวกนี้ออกไปดีจบคลิป
เป็นคน
ห้อง
อืม
เคร เดี๋ยวจะลำดับห้า เอ้ย จะเวลห้าแล้วไฟ เอ้ย ไม่ใช่ เออ ใช่กองไฟ พี่ต้องกินแซลมอนหน้าไลท์
สิ่งที่เราสนใจมากที่สุดก็คือ
เอฟซี ได้แคนพี่กันตายอ่ะ จริง
ปุ๊บ
อีกเนสหนึ่ง อีกเนสหนึ่งเท่านั้น
ได้มาละ
อีกเนสหนึ่ง
บังอะใช้อะไรดี ใช้ตกแต่ง
เย้
เย่
<laughs> ยังไม่ทำนะคนอาหารน่ะ
ฟันตรงนี้แหละเดี๋ยว ชึบชึบ
หนึ่งขอเอาสเอาเฮ้ยขอเอาสเปรย์มา
เย่เย่
หนูมีเทรชห้าร้อยละ
พ่นก่อน
เลิศ แกเล่นมาจนแบบ เอ็กซ์เปิร์ตแล้วสินะ อีกนิดนึง ไปต่อ
ไว้พ่นอันไหนดี
เครแมปขยายแล้วจ้า
เอาพ่นไหนดีจ๊ะ
แมปขยายแล้วจ้า
แค่สามปีเอง
อึ๊บ
แค่สิบเอ็ดสถานะเนี่ย
พูดจริง
อันนี้ยังไม่ได้ถามราคา
พูดจริงไม่ติงนางด้วย
แต่ว่าล็อกแล้ว
ไปดูซิมีของอะไรในนี้บ้าง มีแน่นอน เบ็ดเก่า
ร้อยล้าน นี้อะไร
เครป นี่แหละ
สี่สิบแปดล้านโอเคนี้อะไรเนี่ย
มันเป็นสีม่วงปกติมันเป็นสีน้ำตาลไม่ใช่เหรอ อ๋อ มันเป็นที่หายนี่ ที่ดอกไม้
แปดล้านก็แพงนะ
เก็บเนื้อหน่อย เฮ้ย
ฮะพันล้าน
ลมมันพัดน็อตจนน็อตหมุนน่ะ
อ๋อได้ละ
แล้วพี่จะหยิบยังไงเนี่ย
อะไร มันคือผลโดนัท
น็อตหมุน
แล้วโดนัทข้างในอ่ะ แล้วเรื่องแสงเนี่ย
เก็บดอกไม้ค่ะ
หู
เด็ดหมดไม่สนลูกใคร
ฮะ
วาย
เดี๋ยวนะ
แฟรี่
หมื่นล้านเอาใหม่
อะไรคือเมล็ดกระสา
ได้ขวานแดง
ไม่รู้ดีกว่า
สเปรย์มาดีกว่า
จริงเหรอ เลิศ
เอาสเปรย์มา
หรือแกจะให้พี่
นี่
ให้พี่ทำหน้าที่ไหม
โคตรเลย
แกเป็นสายฟาร์มอยู่แล้วนี่
มา
ขอโทษนะ
โห
ว้ายตามติด
โอ้ แม่แม่แม่
เก็บค่ะ เก็บหมดค่ะ ขอให้ได้ขวานแดงกับเขาบ้าง หนึ่ง สอง สาม <laughs> แดงเหมือนกันนะ
ดาโกเฟิร์น
แดงน้ำมัน อุ๊ย
ดาโกเฟิร์นยังไม่ค่อยเท่าไหร่
มันตอบพี่เหรอ
แต่ดาโกเฟิร์น
เก็บอาหารค่ะ อาหารจะขาดแคลน
ขึ้นราคาให้มันใหญ่อยู่นะ อันนี้ก็น่าจะแพง
ไปกลับพื้นที่ของเรากันดีกว่า
นั่นไง ซากุระนี่แพงกับทุกผลเลยของ
Something
ของต้นเราอะ
ที่ต้องปิดกล่องทองค่ะ พี่กำลังกลับ ขวานแดงได้จากกล่องทอง อ๋อ เราต้องไปเปิดกล่องทองเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปหาได้ สบายมาก
ซากุระเขียวนี่แพง
เห็นไหมไม่มีคนหาอาหารเลยเนี่ย
สีเขียวเนี่ย
จู่ๆพี่ก็กลายเป็นพ่อครัวเนี่ย
แพงพอกับอันนั้นเลย
ตรงนี้ครัว
หกพันอ๋อไม่เมื่อกี้กดผิดอัน
จู่พี่ก็กลายเป็นพ่อครัว
มันนิดเดียวแต่ว่าแพง
โอเค เสียงอะไร
ครับผม
มีได้ผลแพงๆนะเนี่ยสวนเรา
ใครกล
ถ้าไปขายทั้งสวนน่าจะ
ใครกล
โอ้ my god
คงไม่มีอะไรโผล่มาหรอกเนาะ
เนี่ยไม่เท่าไหร่ยังไม่สนใจ
ไม่มีองุ่นมางอกตรงเนี้ย
มีแต่ผลที่ยังไม่ค่อยน่าสนใจอันนี้
เด็กที่หายไปแล้วรับคนช่วยเหลือสุดยอด ไวมากอุ้ยทำไมน็อตไม่อยู่ตรงเนี้ย
อืมเราคิดว่าถ้าเกิดเราใช้กับผลนี้น่าจะได้
พี่กาลุยอยู่เวลาเนี้ย
อืมเดี๋ยวเราหักราคาดูสิ
ย่อง อ๋อมีไฟฉายอยู่ก็โอเคอะ
อืม
ว้ายหมาป่ามาจ้ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยออกติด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 เฮ้ย
มีแต่ผลแพงๆ
โอ้
อันนี้เราจะขายแล้วนะ คิดว่าเรา เรา ไม่ได้มีขยะได้ค่ะเราไม่ให้
ได้เนื้อมาอีกแล้วจ้า อะไรอะ อะไรอะ
เราเผื่อเก็บมานะทุกคน เพราะเราก็เผื่อเก็บมาเหมือนกันหลายปีเลยแหละ
อ๋อที่ป้องกัน โอเคเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ใช้งาน ใบคนเดิม
หนึ่งขอเราไปเยี่ยมคุณพี่จันเบลก่อน โยโยโย่
หนึ่งสองสามสี่
ผู้เล่นคนที่หก
อันนี้เป็นเหล็ก
แล้วเราก็ไปร้านค้าล็อกซะอีก
เหล็กลมพัด
ไอเราก็
ปึ๊บถ่านหิน
มา
เดี๋ยวขอขยายแผนที่ให้สุดก่อนนะแล้วพี่จะ
นั่ง ภารกิจปลูกสวน
ขยายแผนที่สุดปุ๊บพี่จะเริ่มสร้างฐานละ
ต้องเปลี่ยนอวตารของคุณถั่วไหมล่ะคะ
โอเค
ไม่เป็นไรนะทุกคนเราว่าเป็นถั่วแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก
เย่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  เอา
เพราะคนอื่นก็แต่งตัวแบบนี้เยอะเขายังไม่เห็นเป็นไรเลย รูปร่างหน้าตาไม่ได้อันนี้นะ
ลุย
ปกติ
ปกติใช่ไหม ต้องสร้างฐานก่อน
โอเคค่ะทุกคนเจอกันในคลิปหน้านะคะ
ไอ้สร้างฐานเอาไว้ทีหลังเราต้อง
คลิปนี้มาถ่ายเรื่อยๆไม่รู้ว่าจะมีคนดูไหม
ขยายแมปให้สุดก่อน
แต่ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้เก่งมาก ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับพี่สวัส